แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
13 มีนาคม 2567 แจ้งข่าวดีต่อเนื่องสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ แรงไม่หยุดสำหรับราคายางพารา พุ่งทะลุ 90 บาทสูงสุดในรอบ 7 ปี โดยล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสกำชับจัดการยางพาราอย่างรอบด้านยกเป็นผลงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้อัปเดตว่ากระทรวงเกษตรเอาจริงดันราคายางพาราดีขึ้นต่อเนื่องล่าสุดทะลุไปที่ 90 บาทสูงสุดในรอบ 85 เดือน เดินหน้าตามนโยบายรัฐบาลเศรษฐาธรรมนัสคุมเข้มผลักดันขายคาร์บอนเครดิตในสวนยางไทยเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางกว่า 2.4 หมื่นล้านบาท
ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ
ล่าสุดนางสาวไอรินพันฤทธิ์โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายการเมืองนะคะเปิดเผยถึงสถานการณ์ราคายางพาราในปัจจุบันซึ่งดีดตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดราคายางที่ซื้อขายผ่านสำนักงานตลาดกลางยางพาราของการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.พุ่งทะลุไปที่ 90 บาทไปแล้วซึ่งราคาซื้อขายยางแผ่นรมควันอยู่ที่ 90.09 บาทต่อกิโลกรัมถือเป็นราคาสูงที่สุดในรอบ 85 เดือนหรือ 7 ปี 1 เดือนโดยปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและคาดว่าจะยังคงอยู่ในทิศทางแนวโน้มขาขึ้นต่อไปด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำชับสั่งการให้นายณกร ตากาวิริพัฒน์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยมุ่งดำเนินงานสนับสนุนให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกยางนอกเหนือจากการผลิตยางธรรมชาติและผลิตภัณฑ์ไม้ยางพาราโดยสร้างแหล่งรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผ่านกระบวนการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตเพื่อยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้สูงขึ้นควบคู่ไปกับการรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมเป็นฐานการดูดซับก๊าซเรือนกระจกในภาคการเกษตรนะคะเพื่อบรรลุเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดไว้ตามนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2050 เพื่อให้ไทยเป็นผู้นำของอาเซียนในด้านการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศและบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2065 ยางพาราที่เป็นไม้ยืนต้นที่มีความสามารถช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้จึงเป็นแนวทางเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรจากการขายคาร์บอนเครดิตในสวนยางโดยหากคำนวณจากพื้นที่สวนยางในประเทศที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยทั้งหมด 20 ล้านไร่ สามารถช่วยกักเก็บคาร์บอนได้ประมาณ 80 ล้านตัน โดยใช้สูตรการคำนวณแอโรเมตรีตามที่องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนกำหนดนะคะ คิดเป็นรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิต รวมเป็นมูลค่ากว่า 24,000 ล้านบาท ซึ่งราคาซื้อขายคาร์บอนเครดิตเฉลี่ยอยู่ที่ 300 บาทต่อตัน โดยโฆษกกระทรวงเกษตรได้เปิดเผยว่าราคายางที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ 7 ปี ถือเป็นการขับเคลื่อนแนวทางตามนโยบายของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถือเป็นผลงานในรอบ 6 เดือน ให้เกิดเป็นรูปธรรม ภายใต้นโยบายเกษตรกรต้องอยู่ดีสินค้าเกษตร มูลค่าสูงทรัพยากรเกษตรยั่งยืน และสนับสนุนการมีส่วนร่วมของเกษตรกรและประชาชน ร่วมกันลดก๊าซเรือนกระจกสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี และเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อน อันจะนำประเทศมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ แรงไม่หยุดสำหรับยางพารา พุ่งทะลุไปที่ 90 บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะ สูงสุดในรอบ 7 ปี